นี่มีคนถามว่าไปหมอเสงเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยซิไปเจออาจารย์เบียร์ครั้งแรกดีกว่า อาจารย์เขาเป็นไงบ้าง
คือปกติอ่ะผมก็เคยบอกใช่ป่ะผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบคนเยอะๆแม้ไปปฏิบัติธรรม
ก็ยังงงว่าเต้ยได้ไป
ไม่ก็คือในห้องเนี่ยพรุ่งนี้ไปไหมคะพรุ่งนี้ไปไหมคะ ถามกันวันเสาร์จนตีสองอ่ะไปไหมคะไปไหมคะเว้ยกูต้องไปหรือเปล่าวะเนี่ยเสร็จแล้วพี่หมีพี่หมีไลน์มา
ก็เลยต้องไป อืม
มากี่โมงครับ
อืม
ไม่ได้ถามด้วยมาไหมครับนะ
ทุกคนทุกคนบอกว่ามาไหมมาไหมก็เลยต้องมาแล้วล่ะ
มากี่โมงครับ
เออ
ผมตื่นมาแกโทรมาแปดโมงผมกว่าจะนอนก็เกือบเช้าแปดโมงโทรมาผมนอยแล้ว
เออ
นอนไม่หลับเลยทีนี้เดี๋ยวผมไปถึงก่อนเที่ยงครับ ก็เตรียมอาหารเที่ยงรอแล้วก็โอ้โหคนมืดฟ้ามัวดิน
แล้วจอดรถได้เหรอมีที่จอดรถเหรอ
เขากันที่จอดไว้ให้
โอ้โห
แล้วเข้าไปก็ไปเจอเจอลูกหลานเจ้าของหมอเสงอะนะก็น่ารักดีนะเป็นเด็กวัยรุ่นที่ศึกษาธรรมะคือ
อืม
รุ่นลูกผมอะแต่ว่าเขาเขา ชอบชอบธรรมะ
อืม
แล้วก็โอ้โหบรรยากาศอะผมยังบอกว่าคนเป็นพันน่ะเหมือนไปวัดก็อีกแบบหนึ่งนะ
ใช่
เวลาเราไปวัดคนจะแบบจะป้งจะไปงงเงงอันนี้แบบทุกคนนั่งแบบ บึม
เรียบร้อย <laughs> มีพลังงานดี
บึม เออมันแบบว่าผม
เขาฝึกตอนเช้ากันว่าไง
ผม ผมก็ไม่กล้าไปนั่ง
ตอนเช้าเขาฝึกรอบหนึ่ง
ข้างหน้า <coughs> ตรงอ่าไอ้ไอ้เบาะนั่งข้างหน้าอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกเกรงใจว่าเอ้ยกูเหมือน
อืม เสื้อดำมาเลยพญามาร
ไม่เรารู้สึกว่าตัวเล็กตัวน้อยเรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่หมีก็บอก
อ่าฮะ
มานั่งตรงนี้ครับ
<laughs>
แล้วเขานั่งกันหมดแล้วอะแล้วสภาพบรรยากาศแบบ
เออ เขานั่งนิ่งเป็นพิธีการ
เหมือน เหมือนทิเบตอะ
เออ อ๋อ
ไอ้นี่ก็เดินเหมือนสสหาเสียง แล้วเราก็คุณปีเตอร์
น่ารัก
เออเราก็ยุกยิกยุกยิกยุกยิก
เอ้ยเดี๋ยวเขาจะเรียกเธอไปคุยอีกนี่ใช่ไหมเห็นเขาเห็นอาจารย์เบียร์ไลฟ์บอกว่าจะชวนเตอร์ไปคุยเจอกับใครว่าแพรรี่
เข้าไป เออดีดีดี
น่าไปเจอนะน่าสนุก
มีคนนั่งอยู่ข้างหลังด้วยและมีปวดฉี่ด้วยนะ
อ้าวแล้วทำไง
คือตอนแรกเรากะว่าเรานั่งโซฟาเราจะแบบว่าเดี๋ยวกูแวบได้เดี๋ยวกูเอออะไรก็ได้อะไรเงี้ยพอพี่หมีมาเรียกเอ้ากูยังไม่ได้ฉี่แต่ว่าไม่ได้นึกไงตอนนั้นแล้วซัดกาแฟไปเต็มแก้วเลยกินข้าวกินอะไรเต็มที่ไปนั่งทีนี้แบบอือหือ
ยับตรงไหนก็ได้เออ
อืม
เราต้องฟังไปเรื่อยๆ
อืม
ชั่วโมงหนึ่งอะพระอาจารย์เทศ
จน จนรู้สึกว่า สงสัยจะไม่ดีเดี๋ยวจะเป็นกรวยไตอักเสบ แล้วแต่เหน็บกินด้วยนะ
โอ้โห
แล้วลุกขึ้นมาเชื่อไหมว่าเหน็บกินทั้งขาเลยนะแต่คนนั่งอยู่สองพันคนอ่ะพี่คิดดูดิ ผมก็เดินขาเหน็บกิน
ต้องต้องต้องค่อยๆเดิน
แต่ทำเป็นแบบ
เดี๋ยวล้มทับไก่
แต่ทำเป็นแบบว่ากูปกติดีกูไม่ได้เป็นอะไรแต่อาการแม่งออกอ่ะ
เออ
ขามันยุบข้างหนึ่ง
เฮ้ยแต่แฟนๆอาจารย์เบียร์เขาชอบเตอร์กันเยอะนะ
นั่นเหรอ
ใช่เขาก็มาพูดถึงตลอด
ผมก็ไม่รู้นะชอบหรือเกลียดแต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วชั่วโมงนั้นน่ะเหมือน เหมือนไปไป ตึงไปตึงแล้วอะไปโดนตึงอยู่เพราะว่าเขานั่งกันหมดแล้วเขาเงียบกันหมดแล้วไอ้นี่ก็ทะเลอร์ทะล่ามาแล้วเดี๋ยวมึงก็ไปฉี่เดี๋ยวมึงก็มาอีก
เฮ้ยแต่แฟนๆอาจารย์เบียร์เขาชอบเตอร์กันเยอะนะ
นั่นเหรอ
ใช่เขาก็มาพูดถึงตลอด
ผมก็ไม่รู้นะชอบหรือเกลียดแต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วชั่วโมงนั้นน่ะเหมือน เหมือนไปไป ตึงไปตึงแล้วอะไปโดนตึงอยู่เพราะว่าเขานั่งกันหมดแล้วเขาเงียบกันหมดแล้วไอ้นี่ก็ทะเลอร์ทะล่ามาแล้วเดี๋ยวมึงก็ไปฉี่เดี๋ยวมึงก็มาอีกอะไรเงี้ย เขานั่งกันหมดอะ
แล้วอาจารย์เบียร์คุยกับเตอร์ไหม
แต่ว่า แทบจะไม่ได้คุยเลยเพราะว่าผมเข้าใจอาจารย์เบียร์เพราะว่าใช่เขา
อ๋อคนเยอะ เขาต้องทำหน้าที่ดูแลคน
ใช่เหมือนเราเป็น organize อะถ้าผมเป็น organize ผมจะแบบว่าโอ้โห ไม่สงบ
อืม
แต่เราเห็นอาจารย์เบียร์เราก็เข้าใจแต่นั่งติดกันเลย หัวไหล่ชนกันเลยนะแต่ก็
<laughs> มันดำมันขาว
เออมันดำมันขาว แต่ว่าผมเสื้อดำแต่ผมหน้าขาวอาจารย์เบียร์เสื้อขาว
อืม อย่าไปพูดนะ
<laughs> ไม่พูด ไม่พูดต่อแล้ว
แฟนเขาเยอะนะ
ใช่แต่เข้า
เดี๋ยวเจอปอบ
ใจไหม
มุจิ้นเออเข้าใจ
ว่าเสื้อดำหน้าขาว แต่เขาหน้าขาวแล้วนั่งติดกันน่ะมันแล้ว contrast สุดๆอ่ะ
คอนทราสต์คอนทราสต์
แล้วอาจารย์เบียร์ก็โกนผมใช่ไหมไอ้ผมก็ผมดำใช่ไหม
อ๋อ เอ๊ะทำไมพี่ไม่เห็นในกล้องพี่ดูอยู่ตอนที่พระอาจารย์ท่านเทศน์แล้วก็อาจารย์เบียร์นั่งอยู่มันมีไลฟ์ไง TikTok
เออ
ของช่องพระอาจารย์สมทบเนี่ย จะโผล่มาจากผม หน้า
เออ
หลังด้านหลังของอาจารย์เบียร์แล้วก็จะเป็นพระอาจารย์สมทบด้านหน้า
เออ แล้วอาจารย์ก็ชอบแซวด้วยอ่ะโยมปีเตอร์ เคยทำไหมเคยทำไหมชั่วเคยทำบาปไหม
ว่าไง เออเออท่านจะต้องชวนคุย
ทำครับทำเยอะเลยครับ <laughs> เห็นไหมเขาทำเยอะแล้วแล้วอาจารย์เบียร์ล่ะอุ้ยทำเยอะกว่าครับ <laughs> บักบักกูซะอีก
โอ้โห ต้องมารู้มาวัดกันหน่อยแล้วอาจารย์เบียร์ต้องมาวัดกันหน่อยแล้วเอ้ยวัยใกล้กันเขาเด็กกว่าเรา
เออเออ โอ้ยผมผมยอม ใช่แต่ผมยอมไง
อื้อหือยอมเรื่องความชั่วเหรอ
เพราะว่า ไม่ <laughs> ยอมยอมเรื่องเรื่องยอมทุกเรื่อง
อืมไม่ได้นะ
โอ้เขาเขาพลังงานเขาไปนู่นแล้วเขาไปดาวอังคารแล้วแล้วการเสวนาธรรมการ เทศการอะไรของแกแกครบเครื่อง
แกมีพลังแกมีพลัง
ใช่ผมยังปลายแถวผมยังคุยกับพี่ตานี่ผมว่า ไม่ยังผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องธรรมะเลยเอาจริง
ไม่ อย่าถ่มตัวเธอเป็นแบบรู้เยอะรู้รอบแล้วก็คุยเขาเรียกว่าอะไรคุยกับใครก็ได้
ไม่รู้
คุยได้เยอะแยะ
ใช่แต่คุยกับใครก็ได้อันนี้จริงแต่ว่ารู้เยอะไม่จริง
อืม รู้ถือว่าถ้าเทียบกับคนทั่วๆไป ไม่รู้ไม่รู้ไม่เยอะจะโอ้โหงะอะไรนะพระก็เก่ง กอล์ฟก็เก่ง
คนละเรื่องไงอันนี้ธรรมะ
เออ ไม่แต่หมายถึงว่าก็รู้รอบอะรู้หลายเรื่องอะ
เออ เป็ดไงเป็นเป็ด
จริงๆ จริงๆธรรมะมันคือชีวิตไง
อืม
มันไม่ใช่ ไม่ได้มาแข่งสอบ บาลีกันอะ
ใช่ผมว่าผมว่าพอ
มันไม่ใช่เรื่องการแข่งสอบมันคือการเอามาใช้
มัน หลักความชั่วอาจารย์บอกว่าอาจารย์บอกว่าไม่อยากจ้องหน้าจ้องตาคนจะเห็นเลยว่า
จริงเหรอ เออ
คนเนี้ยชอบกินเหล้าคนนู้นผิดในนู้นผิดในนี้ผิดในนี้เนี่ย
อ๋อใช่ พระอาจารย์เคยเล่าให้พี่ตาฟังว่า ร่างกายหรือว่าหน้าตาโงเ่เฮงเราเนี่ยที่เราได้มาเนี่ย
อืมอืม
มันเกิดจากกรรม มีลักษณะจมูกแบบนี้ตาแบบนี้ปากแบบเนี้ยมันกำหนดมาจากทำกรรมอะไรมาแล้วมันจะมาปรากฏที่หน้าที่กิริยาท่าทาง
ใช่ ไม่แม้แม้แต่ภพชาตินี้นะ คือนิสัยเนี่ย ความคิดจะส่งต่อไปที่ คำพูดใช่ไหมคำพูดส่งต่อไปที่การกระทำการกระทำส่งไปไปที่ผลลัพธ์เนี่ยมันจะ บีบขวด
พี่จะเอาป้ายออกไงมันเดี๋ยวมันตัดไม่ให้กูกินน้ำ
เขาเรียกว่ามันเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ
อืม
นิสัยเราเนี่ย มันจะบ่งบอกหน้าตานะ บุคลิกภาพเราอะมาจากนิสัยของเรานะคือผมอะเปลี่ยนหน้าตามานิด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 นะ คือตอนที่เป็นคนขี้งอนขี้อายมันก็บุคลิกภาพแบบหนึ่ง พอเป็นแบบว่าไอ้ชั่วบุคลิกภาพก็เป็นอีกแบบนึง
นึกออกแล้ว พระอาจารย์จะบอกว่า กรรมอ่ะหรือว่าการกระทำของเราในปัจจุบันอ่ะจะ
อืม
ให้ทรัพย์กับเราสี่อย่าง
อืม
ไอ้เรื่องของรูปร่างหน้าตาเนี่ยจะเป็นผลพลอยได้
อืมอืม
มันมันจะเปลี่ยนแบบตั้งแต่ข้างในเลยอ่ะ
อืม
คือจิตใจก็จะเปลี่ยนอะไรเงี้ยสิ่งแวดล้อมก็จะเปลี่ยนอะไรเงี้ย
อืม
สุดท้ายจะลงมาสู่แบบผิวพรรณหน้าตารูปร่าง
อืม
ธรรมนะการปฏิบัติธรรมจะมีสี่ส่วนนะพี่จำไม่ได้แต่แบบมันดีมากพระอาจารย์เคยเคยเทศสอน
อืมอืม อืม
ก็คือการที่เราเปลี่ยนการกระทำมันจะมีผลส่งมาถึงนิสัย
อืม ใช่
ส่งมาถึงการการพูดการจากิริยาภายนอกด้วย
ใช่แต่วันนี้แต่
ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยบุคลิกภาพก็เปลี่ยน
แต่วันนี้พระอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้มาลง in depth เรื่องนี้ไม่ได้ลงลึกเรื่องนี้ แต่อาจารย์ไป ลงลึกอีกมุมหนึ่งแหละเรื่องของเนี่ยความละเอียดของ ทั้งหมดอะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉาศีลัพพตปรามาสอะไรแบบเนี้ยคือ
อ๋อ
ไปลึกลึกกว่าที่เราเคยเข้าใจอะคือ
อ๋อพระอาจารย์เชื่อมพรหมวิหารกับธรรมแท้ธรรมเทียมเขาบอก
ใช่พรหมวิหารสี่
อืม
ก็คือ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็คือมุทิตาคืออะไรพอยินดีเราก็แปลแต่พอยินดีพอยินดีมันไม่ใช่แค่พอยินดีแบบนั้นหรือว่าอุเบกขาเนี่ยมันคือมันต้องอภัยในทานอภัยในใน โทสะของเราอ่ะให้เห็นทั้งโทสะโมหะโลภะราคะที่มันแฝงมาในเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะ
เตอร์รู้ไหมว่า พระอาจารย์น่ะนอกจากที่จะแบบเหมือนจดจำหรือรับหรือรู้เรื่องธรรมเยอะแล้วเนี่ย
อืม
ท่านทำให้ลูกศิษย์ดูได้ตลอดเวลาแล้วสอนลูกศิษย์ แล้วเราจะเห็นปัญญาของท่านเวลาท่านจะทำอะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่าง
อืม
มันได้เรียนรู้จากการการคิดการมองแล้วการทำให้ดูละเอียดมากคือธรรมะของพระอาจารย์อะ
อืม
ที่ละเอียดอ่อนอะ คนที่อยู่ใกล้พระอาจารย์จะได้เร็วมากก็คือแบบได้เห็นแล้วก็ท่านจะฝึกเราจากการทำงานอย่างสมมติพี่ไปจัดทัวร์ให้พระอาจารย์อย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็แบบละเอียดแล้วก็ รอบคอบแล้วแบบต้องเกิดประโยชน์แล้วก็ ไม่เข้าข้างถึงแม้ว่าจะโดนกระทบนู่นกระทบนี่ต้องหัดแก้ปัญหา
อืม อืม
ด้วยตัวเองโดยที่ ไม่ใช้อารมณ์ในการแก้ให้ได้ด้วย
อืมอืม
มีอยู่ปีหนึ่งสองปีที่แล้วไปขอพรวันเกิด
อืม
พระอาจารย์ก็อวยพรบอกว่าขอให้มีนิสรณปัญญา
อืม
ขอให้โยมตาเจอปัญหาเยอะๆแบบโอ้โหปีนั้นปัญหาทั้งชีวิตเลยทั้งปี
อืม อืม อืม
<laughs> ท่านบอกว่ามีปัญหาจะได้มีปัญญา
อืม
เออหนักเลย
ปัญหามีไว้ทดสอบปัญญา
หลังจากนั้นไม่ขอพรอีกเลยกลัว
แต่แล้วอาจารย์ก็พูดถึงพรด้วยไงการให้พร
อ่าฮะ
ก็คือ การการให้ ให้พรของพระเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนอยู่ในการในการให้พรนั้นนะ
อืม
คือคือหมายถึงให้เกิดปัญญาทางธรรมนะไม่ได้ให้แบบสุขภละไม่ใช่หมายความว่าแค่สุขภาพหรือว่ามีพลานามัยสมบูรณ์อะไรเงี้ยเวลาเราแปลเราก็จะแปลแบบ
เออเออเออ
เบเบพื้นพื้นถูกไหมอาจารย์ลงลงลึกให้ ซึ่งเออพอเราฟังแล้วก็พอได้เข้าใจก็รู้สึก
พูดถึงพระอาจารย์สมทบค่ะมีคนถามพูดถึงพระอาจารย์ไหนเขาบอกว่าท่านจำแนกทำได้ละเอียดแล้วก็มีคนเขาบอกว่าพีเตอร์จะเปลี่ยนไปตอนแต่ก่อนนะเล่นบทร้ายอ่ะ
อืม อืม
ตอนนี้ดูมีเมตตาขึ้นเยอะ
ไม่แต่ในละครถ้าวันนี้กลับไปเล่นละครมันก็กลับไปสวมบทเดิมอะ
อืม ใช่มันเดี๋ยวนี้มันเราเล่นละครกันจน
มันเป็นมืออาชีพ
เออใช่มันไม่ใช่เป็นตัวเราละมันมันสามารถถอด
อืม อืม
ถอดออกได้อะ
อืม
พอจบบทก็คือมันก็คือบทตอนเล่นช่วงแรกๆนี่มันอินนะกลับมาบ้านก็ยังเป็นตัวละครอยู่เลย
ใช่
บางทียังอินอยู่
เขาบอกคำนี้ดีค่ะเจอปัญหาได้เกิดปัญญาคือจริงๆมันมีอยู่อันหนึ่งอะที่ผมเคยทำคลิปอะคือถ้าเรามีทุกข์แสดงว่าปัญญาเรามันน้อย
ใช่ใช่
แสดงว่าปัญญาเราเนี่ยมันเล็กกว่าปัญหา
อืม
ปัญหามีไว้ทดสอบปัญญาไม่ได้มีไว้ทุกข์ถ้าเรามีทุกข์แสดงว่าปัญญาเรายังน้อยถ้าปัญญาน้อยให้สุตตะปัญญาปัญญาจินตะปัญญาปัญญาภาวนาปัญญาปัญญา
อืม
เมื่อสุตตะจินตะภาวนาแล้วเมื่อเรามีปัญญาสูงกว่าปัญหาปัญหาจะเล็กลงเมื่อปัญหาเล็กลงแล้วปัญหาไม่มี
พระอาจารย์น่ะสนุกกับปัญหา
เออผมว่าจริงๆผมชอบ
เวลาเจอปัญหาท่านมีความสุขมากเลยนะท่านว่ามันท้าทายแล้วท่านบอกว่าถ้าเราเป็นแบบว่าลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าอ่ะเราต้องรู้สึกว่าทุกปัญหาปัญหาคือแบบ
อืม
ขอบคุณนะต้องขอบคุณทุกปัญหาที่เข้ามามันท้าทายให้เราได้ฝึกปัญญาท่านบอกเงี้ยต้องสนุกกับมัน
ใช่ ใช่แต่ตอนตอนก่อนผมจะมามาเจอธรรมะผมก็ชอบนะคือมันช้ำจนมันเขาเรียกว่ามันไม่มีที่หนีแล้วอะ
มันหนักมันหนักหน่วง
เออมันก็เลยแบบว่าต้องสนิทกับมันอะ ผมยังเคยบอกเออกูสนิทกับปัญ
นี่มีคนก็บอกว่า
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ถ้าเกิดสงสัยข้อธรรมต้องถามพระอาจารย์สมทบสงสัยบาลีต้องพระอาจารย์มหาวัฒนาสงสัยภาษาชาวบ้านต้องถามพระอาจารย์เบียร์แต่ถ้าสงสัยทุกเรื่องต้องถามพีเตอร์ค่ะ ตอบได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ตอบได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องจริง
<laughs> ท่านมหานัทมาบอกว่าใช่
รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริง
ใช่ โอ้ขอบคุณค่ะพี่เก่ง แต่เราคุยแบบนี้พี่ชอบนะพี่ว่าสนุกดีเราคุยกันสารพัดเรื่องเลยแต่ไม่มีสาระฮะ
ไม่น่ามี
ไม่มี เนี่ยคือสาระไม่งั้นคนไม่นั่งดูตั้งนานหลุดไปยังจะนั่งดูอยู่เลย
อย่า อย่าใช้คำว่าเรา ใช้คำว่าฉันคนเดียว
จริงเหรอเตอร์แกคุยกับฉันมาชั่วโมงนึงแล้วนะ
<laughs> เราเล่นเราเล่น <laughs> รับจบทุกอย่าง จริงๆอ่ะเรื่องเป็นสาระผมจะไม่ค่อยถนัดด้วยนะ
พีเตอร์เหรอ ขนาดฉันเห็นตั้งเปิดมาทีไรนะอริยสัจสี่คืออันนี้มรรคมีองค์แปดคืออันนี้ปฏิจจสมุปบาท
เขาถามไง แต่ผมอาจจะชอบคุยเรื่องแบบ
อ๋อ
จิตวิทยาเรื่องแบบ คือมีปัญหา
ต้องอี้ไงต้องพี่อี้อ่ะพี่อี้ชอบ
อืมโอ้พี่อี้นี่เขาตอบแบบ ลึกลึกล้ำ
เขาจะคิดเป็นขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะไรเงี้ยขอบคุณค่ะ
ต้องต้องมีภูมิธรรมนิดนึง คนต้องแบบว่าต้องชอบ คือเป็นคนเรียนดีอ่ะจะฟังพี่อี้ง่ายไอเด็กหลังห้องอย่างพวกผมเนี่ยฟังพี่อี้แล้วจะแบบว่า หืม
เฮ้ยแต่เขาจะสรุปให้เราเสร็จนะ
ใช่ใช่
ขนาดอาจารย์เบียร์เขายังบอกว่ามีสามปรางเลยนะ
แต่ด้วยความนุ่มความสุภาพเขาไง
ปรางปราด ปรางโปรด ปรางปราบมีสามปราง
อืม อืมอืม
มีคนบอกว่ากำลังจะนอนค่ะกดมาเจอสองคนคุยกันนอนฟังมาชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ อีพี่อีก็กำลังจะนอนนะแต่ในชื่อยังอยู่ในห้องนี้อยู่เลยเนี่ยเนี่ยแทนคุณเนี่ยฮะ
อืม ไอ้ชำระปลายทางได้ไหมไม่ไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจเรื่องชำระปลายทางว่าเปิดไว้หรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้ทำหลังบ้านจะมีน้องอีกคนนึงเขาดูหลังบ้านให้ ไม่มีชำระปลายทางเหรอ
แล้วแล้วอี้ไม่เล่นไอ้นี่บ้างเลยเหรอไอ้ชกชกอะไรเนี่ยอี้ไม่เคยชกกับเขาเลยเหรอ
ผมก็มามาชกเพราะพี่นี่แหละพี่พี่
บ้ามันจะช่วยให้เราเคลื่อนเคลื่อน
พีเคอะไรนั่นน่ะ
เออ พีเคมันก็จะเคลื่อนขึ้น
ผมไม่เคยพีเคเลยเชื่อไหม
อันนี้เราก็ พี เค ได้นะเราก็ให้มัน พี เค กันไปเอง <laughs> เราไม่ต้องทำอะไร <laughs> แล้วพี่ก็แพ้ทุกรอบ
ผมไม่เคย พี เค เลยมา พี เค เพราะพี่นั่นแหละ
ต้องหัดเล่นบ้างนะตอนนั้นก่อนก็ชวนชวนหมี
ไม่มีไม่มีปลายทาง
พี เค อยู่เหมือนกัน
อืม
สรุปก็คือ จะไปเข้าคอร์สวิปัสสนากรรมฐานที่วัดชนะสงครามดีไหมครับ <laughs> ไอ้สัมมาธรรมหาเรื่องให้พี่แล้ว มันพูดอ้อมๆดูมันสิดูมันสิ
แสดงว่าวันนี้ไม่ได้ฟังพระอาจารย์สมทบ
ท่านอาจารย์ว่าไงคะ
ขอบคุณนะครับสั่งแล้วค่ะ เขาท่านบอกว่า คือเวลาเราอุเบกขาเนี่ย
อืม
ใน
พี่หมายขอบคุณค่ะ
โทสะของเราเนี่ย
อืม
มันต้องวางแบบเก็ตป่ะคือเท่ากันหมด
อืม
ไม่มี ไม่มีอวิชชาแล้วอะไม่มีความเห็น เห็นเป็นอื่นเออนี่ผมชอบนะเหมือน เหมือนทางเซนอะเซนคือว่างจริงๆอะเท่ากันหมดอะทุกอย่างเท่ากันหมดคืออกุศลและกุศลก็คือเท่ากันแม้แต่ ถ้าเมื่อไหร่แบ่งดีชั่วใช่ไหมเป็นทวินิยมถูกไหมเมื่อไหร่แบ่งว่าอันนี้ไม่ดีแสดงว่ามันมีอันนั้นดีแล้วเราเป็นกรรมการเข้าไปทันที
อืม อืม อืม
แสดงว่านั่นก็คือทิฏฐิขึ้นมาเรามีตัวตนขึ้นมาทันที
อืม
โอ้โหของเซนนี่ก็คือผมก็ชอบนะ คือจริงๆมาเจอมาเจอเหตุเนี่ยที่ชัดเจนก็คือเรื่องของมาเป็นเบคอนนี่แหละ
อืม
พอเป็นเบคอนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราปลดเปลื้องภาระอะไรไปบางอย่าง ที่เราเคยแบกไว้ว่าเฮ้ยเราต้อง ต้องมี ต้องมีความรับผิดชอบในการสื่อสารธรรมะ
อืม
ธรรมะต้อง แม่นต้องถูกอะไรเงี้ยพอเราเบคอนปุ๊บเรารู้สึกเฮ้ยมันขาดมันตัดอะไรไปบางอย่าง มันไม่ต้องแบก
อืม
ไม่ต้องแบก
จริงๆคือไม่ต้องแบกผลแรงกระทบข้างนอก
อันนั้นส่วนหนึ่งนะ แต่เท่ากับเราเนี่ย เมื่อเราเห็นทุกทุกอย่างมันเท่ากันแล้วเราไม่มีทิฏฐิไปยึดว่า ศาสนาพุทธของฉันเนี่ย
อืม
มันเหมือน ธรรมะก็คือลอยๆ แต่เมื่อไหร่เป็นแบบ
จริงๆอ่ะธรรมะไม่มีของใครนะ
ใช่ไงเพราะทีเนี้ย
ธรรมะคือเขาเป็นกลางของเขาอยู่แล้วเราเข้าถึงธรรมะนั้นไหม
ใช่ ใช่ก็คือเบคอนเนี่ยใช้ธรรมะนะ
อืม
แต่เบคอนไม่ได้เป็นพุทธ
อืม
แต่เบคอนใช้ธรรมะเป็นที่อยู่
อื
แต่ไม่ต้องแบกปัญหาของความผิดถูก
ม
พอไม่แบกผิดถูกปุ๊บไม่มีภาระไม่มีพันธะไม่มีผูกพัน
คือ อืม อืม
เอ๊ะมันเห็นอะไรบางอย่างว่าเฮ้ย มันเหมือนเราเราโล่ง
มันอิสระขึ้น อืมอิสระขึ้น
เออเราอิสระเราอิสระแล้วเราก็รู้สึกว่า
แล้วไม่ถูกใครว่าด้วย ว่าพูดผิด
และ ไม่มันมันมันไม่ได้ส่วนตรงนั้นอันนั้นอันนั้นเบอร์เก่าแต่พอมาเบอร์ใหม่มันรู้สึกว่า มันขึ้นไปลอยอยู่อีกอีกชั้นหนึ่งอ่ะไม่ได้หมายความว่าสูงนะ
อืม
แต่หมายถึงมัน มันอะไรก็ได้ไง มันพุทธคริสต์อิสลามซิกเต๋าอะไรมันมัน
จริงๆธรรมะมันคือความเป็นกลางความเป็นจริงนะเป็นสภาวะหนึ่งเขาเรียกว่า พระอาจารย์จะบอกว่าพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะก็คือการเข้าถึง
อืม
มันเป็นรูปธรรมไม่ใช่รูปธรรมมันเป็นนามธรรมมันเป็นความความที่จิตใจยกระดับเข้าไป
อืม อืมอืม อืมอืม
ถึงวะวาระจิตนั้นๆถึงวาระนั้นๆถึงสภาวะนั้นๆถึงความเป็นสิ่งนั้นๆ
ใช่แต่พอเรา พอเราเป็นพุทธแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นพุทธแล้วเรา
พี่อยากจะบอกว่ามันคือพุทธในประเทศไทยนะพี่มีโอกาสเจอชาวพุทธทั่วโลกนะ
ใช่ ใช่แตกต่าง
พี่เคยไปเจอทิเบตพี่ไปอยู่ที่ขยาพี่เจอพุทธทุกชาติเลยนะ
อืม
ทั้งศรีลังกาทั้งทิเบตทั้งจีนมหายานเขาก็มาญี่ปุ่นเวียดนาม หัวเราะเลย
เอาเปล่าเอาเล่าไปก่อนเขาบอกที่สวีเดนปาเบคอนใส่คัมภีร์ข่าวดังมาก
เออ <laughs> ลัทธิเบคอน
อ่ะต่อต่อต่อที่ที่ขยา
ก็คือก็คือแบบพี่มีโอกาสคือมีช่วงหนึ่งทำงานวิสาขบูชาเดย์ตอนที่เขายกให้เป็น
อืมอืมอืมที่มากันเยอะๆเนอะ
เอ่อมรเป็น ยู เอ็น ใช่พี่เป็นพิธีกรในงานนั้นแล้วก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์พระนานาชาติทั้งพระพม่าพระทิเบตพระอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
มันทำให้รู้ว่า ถ้าตราบใดที่เรายัง เข้าใจพุทธในวิถีเถรวาทอย่างเดียวอะ เราจะไม่ได้มองมุมอื่นๆซึ่งก็พุทธเหมือนกันเอาแค่พุทธเลยนะ
อืม ใช่
พุทธที่ทิเบตอะพี่ไปอยู่ตรงดาไลลามาตรงธรรมศาลา
อืม
มันก็อีกอารมณ์อีกแบบหนึ่งเขาก็เดินสวดมนต์กันทั้งวันที่ภูฏานเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเขาก็พุทธ
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้มาติดอยู่กับบทบัญญัติเยอะแล้วเอาบทบัญญัติมาฟาดฟาดฟาดกันอย่างเงี้ย
ใช่
เออเขาจะแบบภาวนามากกว่าภาวนา
ใช่
ภาวนาต่างคนต่างภาวนาเรื่องของตัวเองด้วยนะแล้วก็เดินภาวนากันทั้งเมืองแล้วพลังพลังงานก็เหมือนวันนี้ที่ไปอ่ะพอลงไปที่แบบภูฐานลงเครื่องปุ๊บมันก็จะ
อืม
อื
อืม
ม โอ้ใช่ใช่อารมณ์อย่างนั้น <laughs> อารมณ์อย่างนั้น ใช่พลังงานเป็นอย่างนั้นเลยคือแบบ
อืม
เย็นนิ่ง แบบอยู่ในฌานอะพลังงานฌานอะ
ฮัมเรื่องฮัมไหม
เออพลังงานฌานทั้งเมืองเลยอารมณ์ประมาณนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เออถ้าจะบอกว่าอย่างพี่ไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเซนเขาก็อีกแบบหนึ่งแล้ว
อืม ชินโต
ในญี่ปุ่นเนี่ยอ่ะเขามีชินโตด้วยมีเซนเขามีเซนด้วยนะ
เส้น อืม
คือชินโตไม่ใช่พุทธนะชินโตชินโตคืออีกศาสนาหนึ่ง
ใช่ชินโตนี่เป็นคู่
เป็นความเชื่อของคนญี่ปุ่น
เป็นคู่คู่
อืม
จะคู่เทียบคู่แข่งก็ได้แต่ ว่าชินโตนี่เป็นศาสนาที่ญี่ปุ่นเออพี่ตาไปเรียนญี่ปุ่นมานี่ว่ากูจะไปรู้มากกว่าได้ไงวะ
<laughs> อยู่ญี่ปุ่นใช่
<laughs> คือเป็นศาสนาประจำชาตินะ ใช่ไหม
นี่ ใช่มีคนเขาบอกว่าแนะนำให้อาจารย์เบียร์เปลี่ยนด้วยค่ะสงสารอาจารย์เบียร์โดนละค่ะ
เปลี่ยนอะไร
ให้ลัทธิอาจารย์เบียร์ ไม่ได้ <laughs> อย่าไปยุ่งกับท่าน ลัทธิคนตื่นธรรมไงน้อง
เออ
ลัทธิคนตื่นธรรมขอบคุณพี่ใหม่มากนะคะ
เรียกไม่ได้นะ พอไปเรียกเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องไอ้ผมยังไม่ค่อยมีคนเยอะไม่ไม่ไม่เดือดร้อน พอคนเยอะจะมีปัญหาไม่แต่อย่างอย่างที่พี่ตาคุยเนี่ยเหมือนเหมือนเรื่องที่ผมคุยเมื่อกี้
อืม
คือเราลองนึกว่า ชื่ออะไรนะมหาตมะคันธีเออคันธีนี่เป็นพุทธไหม
คันทีคันที
เป็นพราหมณ์นะ
เป็นฮินดู
เออเป็นพราหมณ์ฮินดูถูกไหม
เขาเป็นฮินดูใช่
แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีธรรมะสูงมาก
มาก
เออ เนี่ยก็คือ
ใจเขาแบบนิ่งมากใจเขามีความเป็นโพธิสัตว์มาก
เข้าใจไหมเพราะ ใช่พอพอพอเขาเป็นตรงนั้นนะผมว่าเขาไม่ได้เป็นทั้งพราหมณ์ไม่ได้เป็นฮินดูหรอก
โพธิจิต
เขาเป็นลอยอ่ะ
อืม
เขาได้หมดอ่ะเขากว้างแล้วเขาไม่ต้องแบกฮินดูไม่ต้องแบกพราหมณ์ไม่ต้องแบกวรรณะไม่ต้องแบกพุทธไม่ต้องแบกคริสต์ไม่ต้องแบกอะไรเลย ไออาการที่ผมถึงบอกว่าผมเพิ่งเหมือนเพิ่งเพิ่งไปสัมผัสนะแล้วรู้สึกดีมากนะ
อืม อืม
ผมถึงรู้สึกว่าไม่ไม่ได้หมายความว่าไอการเป็นเบคอนมันเท่มันดีอะไรไหมผมผมไม่ได้ไม่ได้ไปขนาดนั้นนะแต่ว่าเราก็เป็นพุทธแหละจริงๆอ่ะ
อืม
แต่พอมันไปเจออาการเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันดีว่ะมันมันไม่
มันปลดล็อกบางอย่าง
เออมันปลดล็อกอะไรบางอย่างมันเหมือนเราค้นพบอะไรบางอย่าง
มันเหมือนเราเปิดถ้าเราไปเปิดโลกแล้วนะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย คือตอนที่พี่ได้ไปเจอแบบศาสนาพุทธในแนวต่างๆอะมันค่อยแบบ
อืม
อ๋ออย่างนี้เลยอย่างพี่ไปเดินดูปฏิจจสมุปบาท
อืม
ที่ภูฏานน่ะแล้วเขาจะมีวงเป็น รูปแบบที่อาจารย์พุทธทาสเอามาอะไรเงี้ย
เออเป็นพญามารเป็นเป็นความตายเป็นมรณา
ซึ่งมันก็จะไม่ได้เป็นในสไตล์แบบพุทธไทยเลยเนาะแล้วเขาก็จะมีนับถือพระวจนะมีวัย
ใช่ ใช่ ใช่
แบบไม่เหมือนกันเลยแต่ว่า
ใช่
มีคนเออท่านติชนัทฮันก็เหมือนกันท่านติชนัทฮันท่านก็
เวียดนาม
เป็นเป็นพระเวียดนามที่สอนให้ภาวนากับเสียงระฆังกับลมหายใจก็ดีตอนเช้า
ใช่
ซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะ มันสำคัญขอบคุณค่ะสำคัญอยู่ที่ เรามีหลัก แล้วนำเข้ามาใช้กับชีวิตได้ไหม
ใช่ผมรู้ว่า
ไม่ใช่เป็นแค่ความคิดแล้วก็รู้รู้ไปเรื่อยแล้วก็เอามาใช้กับตัวเองไม่ได้เลยเงี้ยไม่มีประโยชน์ที่จะเรียน
คือธรรมะผมว่ามันมันกว้างขวางมากนะมันไม่มีขอบเขตมันไม่มีเงื่อนไขอะ
จริงๆ อืม
มันไม่มีการยึดติดอะ มันไม่มีการ คือหวงไม่มีการแบบของฉัน
พอแบบเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านถึงทำจริงๆอ่ะเหมือนกันหมดเลยนะ
อืม
วิธีการพูดวิธีการคิดพูดคนละสไตล์อะ ใช้วิธีการสื่อสารคนละแบบ
อืม อืม
แต่วิธีคิดปัญญาแล้วก็ทำอ่ะคือมันปราศจากกิเลสอ่ะคือมีความห้าวหาญในธรรมมีความห้าวหาญในจิต
อืม
ไม่ได้ คิดเรื่องถูกเรื่องผิดอ่ะคือท่าน
ใช่
เราเห็นกระบวนการของปัญญาพี่ได้เจอพระอาจารย์อย่างท่านโพธินันทะอย่างเงี้ยท่านสอนสายเซนแล้วท่านก็ฝึกสายเซนไม่ได้ฝึกสายเถรวาทเลยนะ
อืม อืมอืม
แต่ถึงเวลาที่ท่านป่วยแล้วท่านแสดงธรรมให้เห็นเวลาท่านอยู่กับธรรมะคืออยู่กับการป่วย มันมันเห็นถึงความเป็นธรรมดาที่แบบ
อืม
มันไม่มีการตัดสินมันไม่มีการทุกข์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งมันไม่ต่างจากพระอาจารย์สมทบไม่ได้ต่างจาก
คือคำว่าใจ
หลวงพ่อกันหาอะไรเงี้ย
คำว่าใจกว้างยังเล็กไปอะเนาะ
อืม
มันไม่มีขอบเขตของของใจแล้วนะ
ใช่ ไม่มีประมาณไม่มีประมาณ
ใช่ไม่มีขอบเขต
ไม่มีตัวตนมันก็เลยไม่มีใจ
ใช่
ที่มีขอบเขต
ใช่
เพราะว่าใจมันจะมีว่าขอบเขตแค่ไหนมันอยู่ที่ว่าเรามีตัวตนแค่ไหนไง
ใช่
ใจกว้างขึ้นก็คือแบบอ่าเราอาจจะปล่อยวางตัวตนได้เยอะมันก็กว้างขึ้นเรื่อยๆแต่พอแบบไม่มีตัวตนเลยก็คือ
ใช่
ขอบเขตแบบ infinity อ่ะ
ใช่
คือได้หมดอ่ะอะไรก็ได้มันไม่ได้แบบมีถูกมีผิดมีอะไร
ก็เหมือนของเซนน่ะที่บอกว่าใส ใสเหมือนแก้ว
อืม
แต่ถ้าแก้วไม่มี มันคือมันไม่มีที่ตกกระทบของฝุ่น
อ่า
มันก็เลยแบบกว้างกว้างกว้างขวางจนคำว่ากว้างขวางยังใช้ไม่ได้
เคยเคยดูอันนี้ไหมเคยดูพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกไหมที่เขามาแปลเป็นไทยช่อง Workpoint เอามาฉาย
ดูดู แต่ว่าหลายตอนเหลือเกิน
ชอบชอบตอนท้ายอ่ะตอนจบ
อืม
คือตอนจบเนี่ยเขาก็จะมี เอ่อขึ้นขึ้นมาพูด
อืม
ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็มีการแบบ เอ่อถวายพระเพลิงไปแล้วอะแล้ว ก็ มีพระอานนท์หรืออะไรเนี่ยมาพูดบอกว่า
อืม
พระพุทธเจ้าอยู่ในทุกๆสิ่งพระพุทธเจ้าเป็นสายลมพระพุทธเจ้าเป็นอากาศพระพุทธเจ้าเป็นแสงแดดก็คือธรรมชาติทุกสิ่งก็คือพุทธะอยู่ที่ที่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อืม อะตอม
เออเป็นทุกอย่างอ่ะ
ใช่
ก็คือเป็นทุกสิ่งแล้วถ้าเกิดเราไม่มีตัวตนมันก็คือธรรมชาติเดียวกัน มันมันไม่มี มันเป็นพื้นเดียวกันนะทุกอย่างอ่ะ
ใช่
ที่มันแยกแตกออกมันเกิดจากมันเกิดจากอัตตาของเราจริงๆนี่ก็คือดินที่มันเป็นก้อนไม่ต่างจากก้อนหินหรือต้นไม้มันก็เป็น
ทะลุได้หมด ใช่
รูปร่างของมันขึ้นมา
ใช่มีคนถามลงคลิปคอร์ส
แล้วไปยึดถือติด รักว่าท่านผู้นี้เป็นพวกเราเป็นคนของเราแล้วก็รักแล้วก็ตามไปด้วยความยึดมั่นถือมั่น ความรักที่ตามไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นพ่อเราแม่เราเป็นอาจารย์เป็นบุคคลที่สำคัญกับเราแล้วก็เกิดความรักความปรารถนาดีแล้วก็ไปกำกับ ไปกำกับว่าอยากจะให้คนที่เรารักเป็นไปอย่างที่เราปรารถนาเราต้องการ ไอ้ความรักลักษณะแบบนี้รักแล้วยึดถือรักแล้วรักแล้วก็กำกับรักแล้วก็มีความต้องการแล้วก็มีความยึดมั่นถือมั่นว่าท่านผู้นี้เป็นคนของเราเป็นพวกของเราฉะนั้น เมื่อบุคคลเหล่านี้ จะกระทำอะไรก็แล้วแต่ต้องทำตามใจที่เราอยากจะเป็นเท่านั้น รักไม่รักยึดมั่นไม่ยึดมั่น อยากให้เป็นไปตามที่เราต้องการไหมอยากความอยากความรักลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น